ในในกลุ่มของพนักงานเจ็ดสิบคนที่คุณหมอบอกว่าต้อง follow ต่อไปห้าปีใช่ไหมคะ
ที่ถูกต้องกับประชาชน ว่าประเด็นของซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดเนี่ย ไม่มีประเด็นปัญหาที่ต้องกังวลมากนะครับแต่ว่าถ้าเกิดกังวลเราก็จะให้ข้อแนะนำที่ถูกต้องแล้วถ้าเกิดมีข้อกังวล โดยที่ยังมีการกังวลอยู่ก็จะดำเนินการตามมาตรฐานของทางด้านสุขภาพจิตต่อไปแต่ภาพรวมเนี่ยก็ยังมีข้อมูลว่าอาจจะมีกังวลบ้างบางส่วนแต่ก็ไม่รุนแรงมากนะครับซึ่งอันนี้ทีม เอ็ม แคท เราเนี่ยอาจจะต้องลงทำงานสักระยะหนึ่งนะเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนนะครับส่วนพนักงานเจ็ดสิบคนนี้จะทำยังไงต่อไป ก็จะตรวจประเมินต่อห้าปีนะครับซึ่งก็เฝ้าระวังต่อนะครับเพื่อ ดูแลสุขภาพต่อเนื่องต่อไปแต่ประชาชนประชาชนรอบโรงงาน หลอมเหล็กเนี่ยก็มั่นใจได้ว่าเมื่อมีการตรวจวัดแล้วไม่พบเนี่ยก็น่าน่าจะไม่มีประเด็นที่จะต้องกังวลอะไรนะครับแล้วการตรวจวัดเนี่ยคงต้องตรวจอีกระยะหนึ่งคงจะทางกรมควบคุมมลพิษคงจะไม่ ไม่จะตรวจแค่นี้นะครับคงต้องตรวจเป็นช่วงๆต่อไปนะครับแล้วข้อมูลที่สำคัญที่สุดก็ข้อมูลทางส่วนกลางคงทราบดีนะครับว่าทางส่วนกลางทางกระทรวงอวก็ให้ข้อมูลไปบางส่วนแล้วว่า กรณีที่วัดเจอ ซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดในโรงงานที่มีการเจอใกล้ใกล้ใกล้ชิดเนี่ยก็แค่เท่ากับการทำ ซี ที สแกนแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นเอง คนเราทุกคนก็สามารถทำ ซี ที สแกนได้อยู่แล้วแต่ว่าอันนี้เฉพาะคนในโรงงานอุตสาหกรรมคนอยู่นอกโรงงานก็ไม่ได้เข้าไปอยู่แล้ว ก็ไม่น่าจะกังวลอะไรมากส่วนกระบวนการอื่นๆนอกเหนือจากทางด้านสุขภาพเนี่ยก็ต้องให้ในส่วนราชการอื่นๆที่เกี่ยวข้องเป็นคนให้ข้อมูลนะผู้ให้ข้อมูลนะครับส่วนทางด้านสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยโดยท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะท่านผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตภาพที่หกเนี่ยก็มอบหมายให้ดูแลนะครับถ้ามีปัญหาก็ให้ปรึกษาที่ส่วนกลางต่อไป การดำเนินงานของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปราจีนบุรีของเราเนี่ยคงจะเฝ้าระวังต่อโดยเฉพาะเรื่องจิตใจประชาชนรอบโรงงานและสุขภาพเจ็ดสิบท่านเนี่ยคงจะ เฝ้าระวังต่อเนื่องไปอีกห้าปีเนี่ยเป็นแผนการทำงานของเรานะครับถ้ามีประเด็นข้อสงสัยก็ครับที่เป็นข้อเท็จจริงทั้งหมด
ให้ทางสาธารณสุขลงไป สองเรื่อง ก็คือเรื่องแรกแบบว่าไปอธิบายเขาหน่อยค่ะว่าตกลงมันเกิดยังไงกันแน่เพราะว่าเขาบอกเขาอยู่ละแวกใกล้ๆกับโรงหลอมนะคะสักสองกิโลเมตรถึงห้ากิโลเมตรอะไรเงี้ยเขาบอกว่าฟังแถลงก็เข้าใจระดับหนึ่งแต่แบบคนในพื้นที่ค่ะเขาก็รู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเจอหน้าคุณหมอเจอหน้าทีมทีมแบบทางแพทย์อะไรก็ตามเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกมั่นใจขึ้นอะไรเงี้ยมีความเป็นไปได้ไหมคะว่าอาจจะลงจัดทีมลงไปเพื่อสื่อสารกันในพื้นที่ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็อย่างที่บอกครับ
เจนใดๆถ้ามันเกิดเหตุลักษณะแบบนี้ค่ะทางทีมแพทย์อาจจะให้ข้อสังเกตได้ว่าผู้ประกอบการต้นทางควรต้องทำยังไงหรือใครต้องทำอะไรแบบในการสื่อสารเรื่องราวแบบนี้นะคะเพื่อที่ทีมแพทย์เองก็จะได้ไม่ต้องมาเหนื่อยในการลงพื้นที่ในแบบ ตามไล่หลังกันอย่างเงี้ยค่ะ
ครับในการแถลงวันนี้คือยังไงบ้างครับหมอครับ
ก็ภาพรวมเนี่ยเราก็จะทำความเข้าใจกับประชาชนในพื้นที่ว่าทางกรมควบคุมมลพิษเนี่ยมาตรวจสภาพอากาศแล้วนะก็สามครั้งตั้งแต่ วัน อาทิตย์จันทร์อังคารเนี่ยรอบโรงงานประมาณสองกิโลเนี่ย ประมาณสิบจุดนะก็ไม่มี รังสีซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดออกไปปนเปื้อนนอกโรงงานนะครับก็มั่นใจได้ว่าไม่ได้ออกนอกโรงงานแล้วก็ที่สำคัญคือเราตรวจพนักงานที่ใกล้ชิดที่สุดแล้วเนี่ย คือเขาทำงานในโรงงานแล้วก็บางบางท่านเนี่ยพักในโรงงานด้วยเนี่ยเจ็ดสิบท่าน ตรวจปริมาณรังสีที่เกาะตามผิวหนังหรือว่าเสื้อผ้าเนี่ยก็ดูแล้วไม่พบนะก็ทำให้มั่นใจได้ระดับหนึ่งว่า รังสีปนเปื้อนที่อยู่ใน พนักงานเนี่ยไม่มีแล้วก็มีการตรวจสุขภาพให้เขาโดยเฉพาะตรวจ เรื่องของเม็ดเลือดขาวกับเกล็ดเลือดนะครับเพราะว่าทางซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดเนี่ยจะเข้าไปทำลายไขกระดูกก่อนนะครับแล้วก็ผลกระทบผลกระทบกับเม็ดเลือดขาวอาจจะเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวได้ก็ตรวจแล้วในผลแลบนะครับเราไปตรวจเป็นจันทร์ผลแลบออกเมื่อวานวันอังคารก็ปกติทุกท่านนะครับซึ่งก็มั่นใจได้ว่าคนที่ใกล้ชิดขนาดทำงานในโรงงานขนาดนี้เนี่ยยังไม่มีผลกระทบทั้งการ เปื้อนรังสีซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดกับร่างกายเขายังไม่ได้ผลกระทบในช่วงนี้เลยเนี่ยก็คิดว่าข้างนอกก็ไม่น่ามีอะไรนะครับเราก็จะตาม คนงานกลุ่มนี้เจ็ดสิบคนไปอีกห้าปีนะครับเพราะว่าจะเฝ้าเฝ้าระวังต่อแต่เบื้องต้นวันที่ห้าเมษายนเนี่ยเราจะตรวจอีกครั้งหนึ่งว่ามีผลกระทบต่อเรื่องของเม็ดเลือดขาวไหมนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือรอบโรงงานที่ห่างไปประมาณสองกิโลเนี่ยเราก็จะดูส่งทีมเยียวยาจิตใจเข้าไปดูว่าท่านกังวลอย่างไรแค่ไหนประเมินสภาพสภาพสภาพจิตใจนะถ้ากังวลมากก็ อาจจะต้องส่งให้ทีม จิตแพทย์ที่ดูแลแล้วก็ให้ความรู้ไปในตัวว่าท่านมีข้อมูลอะไรที่ยังกังวลในเรื่องของซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดในครั้งนี้ไหมเนี่ยก็จะให้ความรู้ไปว่า ถ้ากังวลเนี่ยมีประเด็นอะไรที่ที่จะให้ข้อมูลได้นะครับก็คงจะชี้แจงไปเลยนะครับเรามีสายด่วนหนึ่งสี่สองสองอยู่นะครับเพื่อที่จะ ตอบคำถามทั้งหมดเป็นสายด่วนของกรมควบคุมโรคที่สามารถ